สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงจะเคยตื่นตาตื่นใจกับภาพหรือว่าคลิปที่เคยเป็นกระแสไวรัลต่างๆ กันมานักต่อนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพหรือว่าคลิปของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กันใช่ไหมล่ะคะและในคลิปนี้นะคะเราจะพาไปพบกับบรรดาสัตว์ยักษ์ใหญ่ที่เคยเป็นกระแส หรือว่าอาจจะเคยเห็นผ่านตานะคะ ในโลกอินเทอร์เน็ต ว่าตกลงแล้วพวกมันคือตัวจริง หรือว่าเป็นเพียงแค่ภาพตัดต่อกันแน่ ลองไปรับชมกันเลยค่ะ งูยักษ์ในอดีต สำหรับงูนั้นแน่นอนค่ะว่าธรรมชาติที่ดีที่สุดที่ทำให้งูมีขนาดที่ใหญ่โตได้ย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมหลายๆประการ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือธรรมชาติที่ไร้ซึ่งผู้คนอาศัยอยู่ที่ทำให้นักล่าเหล่านี้มีโอกาสที่จะเติบโตจนกลายเป็นงูขนาดยักษ์เหมือนอย่างเช่นในหนังเลยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือหนึ่งในงูเหลือมยักษ์ที่ถูกจับได้ที่ป่าฝนฟิลิปปินส์ซึ่งชนพื้นเมืองนะคะ อากาเนริโตะเป็นผู้จับเอาไว้ได้ โดยภาพนี้ได้ถูกถ่ายโดยเจเฮดแลนด์ โดยงูเหลือมตัวนี้นะคะ มีขนาดโตเกือบ 7 เมตรเลยทีเดียว แน่นอนค่ะว่างูเหลือมนั้นถือได้ว่าเป็นงูที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก ซึ่งเรามักจะเห็นคนนะคะที่นำแบ็คโฮไปขุดปรับพื้นที่ตามป่า แล้วมักเจอเข้ากับงูเหลือมยักษ์อยู่บ่อยๆ จนสร้างกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์แทบจะทุกครั้งที่เห็นคลิปเลยนะคะ แมวยักษ์ ถ้าจะพูดถึงแมวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็คงต้องยกให้นะคะ กับเจ้าแมวแมนคูนตัวนี้ล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะมีรูปร่างที่ใหญ่โตแล้ว พวกมันยังมีขาที่แข็งแรง มีโครงสร้างและรูปร่างที่ใหญ่โตและสมดุลอีกด้วย โดยแมวเมนคูนนั้นเป็นแมวสายพันธุ์ขนยาว ที่มีต้นกำเนิดนะคะ จากการผสมข้ามสายพันธุ์ของแมวพื้นเมือง กับแมวป่าทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา โดยขนาดของแมวเมนคูนนั้น ปกติแล้วนะคะ จะมีความสูงมาตรฐานอยู่ที่ 10-16 นิ้ว และมีความยาวนะคะ จากลำตัวจรดปลายหางอยู่ที่ 32-48 นิ้ว และมีน้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่ 6.8 ถึง 11.3 กิโลกรัม ทั้งนี้ได้มีภาพของเจ้าเมนคูนยักษ์ที่มีชื่อว่าเคเฟอร์ ซึ่งเป็นแมวนะคะของยูเลียมินินาที่อาศัยอยู่ในรัสเซีย ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นแมวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถ้าดูจากขนาดตัวแล้วมันก็น่าจะจริงอยู่นะคะ คางคกยักษ์ ใครเกลียดและกลัวคางคกมั่งคะ แน่นอนค่ะว่าสำหรับคางคกที่มีผิวตะปุ่มตะป่ำที่มาพร้อมพิษร้ายที่ขับออกมาผ่านต่อมเล็กๆที่ผิวหนังเหล่านี้ ปกติแล้วบ้านเรานะคะที่เห็นกันทั่วๆไปก็จะมีขนาดเล็กๆ ขนาดตัวไม่น่าจะถึง 4-5 ขีดซะด้วยซ้ำไปนะคะ แต่สำหรับคางคกยักษ์ตัวนี้มันถูกพบในป่าดิบชื้นทางตอนเหนือของออสเตรเลีย ซึ่งดูจากภาพแล้วนะคะ หลายคนคงคิดว่ามันต้องเป็นคางคกปลอมแน่ๆเลย แต่ถ้าว่ามันเป็นของจริงค่ะ คางคกอ้อยนะคะ ที่มีน้ำหนักมากถึง 2.7 กิโลกรัม ที่ใหญ่กว่าคางคกปกติถึง 6 เท่า ที่เรียกได้ว่ามันน่าจะมาทำลายสถิติโลกเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะตั้งชื่อเล่นๆให้กับเจ้าคางคกตัวนี้ว่าตอสซิลล่า แต่นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ ที่การค้นพบคางคกตัวใหญ่ที่สุดในโลกตัวนี้ ต้องพบกับจุดจบที่รวดเร็ว เพราะเจ้าหน้าที่ได้ทำการการุณยฆาตมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหตุผลนะคะ นั่นก็คือคางคกอ้อยนั้น มันเป็นสัตว์สายพันธุ์ที่ทำลายสัตว์ท้องถิ่นในออสเตรเลีย นอกจากนี้คางคกอ้อยยังมีพิษร้าย และส่งผลให้เหล่านักล่าท้องถิ่นต้องสูญพันธุ์นั่นเองนะคะ งูยักษ์กินเต็มท้อง ภาพของงูขนาดยักษ์ที่ดูเหมือนว่าข้างในท้องของมันนั้น น่าจะมีวัตถุขนาดใหญ่ที่ถูกมันเขมือบกินเข้าไป ซึ่งภาพนี้นะคะถูกอ้างว่าเป็นงูยักษ์ที่ถูกพบที่ไซต์ก่อสร้าง ที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาที่ไปได้ชัดเจน ทางนี้ก็ได้มีผู้คนนะคะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับภาพดังกล่าว และสังเกตเห็นว่าภาพงูและพฤติกรรมของคนงานที่อยู่ด้านหลัง ดูเหมือนจะขัดแย้งกัน ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่ารูปนี้เป็นรูปนะคะที่ได้รับการตัดต่อ เพราะรายละเอียดของงูยักษ์และพื้นหลังที่เป็นคนงานนั้นดูไม่เนียน ชนิดที่ต้องไปเรียนมาใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะด้วยขนาดของงูที่ใหญ่โตเกินไป บวกกับหน้าตาของคนงานที่ดูไม่ได้ตกอกตกใจ เหมือนคนที่กำลังเจอกับงูที่มีขนาดมหึมาตามภาพ นั่นจึงทำให้เป็นที่แน่ใจแล้วว่า ภาพนี้คือภาพตัดต่อนั่นเองนะคะ สัตว์ประหลาดยักษ์ หลายคนนะคะอาจจะเคยเห็นภาพที่ดูเหมือนเป็นภาพในอดีตที่มีชายกลุ่มหนึ่งถ่ายรูปคู่กับสัตว์ประหลาดต่างๆ ในหลากหลายอิริยาบถ โดยบางภาพนะคะถูกอ้างว่ามันคือสัตว์ที่เคยอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง แต่ตอนนี้มันกลับสูญพันธุ์ไปแล้ว แน่นอนค่ะว่าภาพเหล่านี้ถ้าให้ดูเผินๆแล้วก็มันก็ดูเกือบจะเชื่อไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ความจริงแล้วภาพเหล่านี้เป็นภาพที่สร้างขึ้นมาโดยใช้โปรแกรม AI Midjourney ในการสร้าง ซึ่งเป็นผลงานนะคะของ Facebook Page ที่ใช้ชื่อว่า Lady Sanka Culture ซึ่งเป็นเพจที่สร้างสรรค์งานศิลป์จากจินตนาการอันกว้างไกลของกระเทยตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ทำออกมาได้น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ ทั้งนี้เพราะความสมจริงนะคะของภาพที่ออกมา จึงทำให้มีคนแชร์ภาพเหล่านี้ออกไปจำนวนมาก บางภาพก็ไม่ได้ใส่เครดิตเอาไว้ เลยทำให้ไม่รู้ที่มาที่ไป จนกลายเป็นกระแสอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu.
ซาลาแมนเดอร์ยักษ์ สำหรับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอย่างซาลาแมนเดอร์นั้น เขาก็มีชนิดสายพันธุ์นะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากๆอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็คือซาลาแมนเดอร์จีนตัวนี้ล่ะค่ะ โดยซาลาแมนเดอร์ยักษ์สายพันธุ์นี้ มีอายุยืนยาวมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เพราะอาศัยอยู่บนโลกใบนี้เป็นเวลากว่า 300 ล้านปีมาแล้ว โดยถือได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตอีกจำพวกหนึ่งนั่นเอง ซึ่งสายพันธุ์ซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีนนั้น มีขนาดตัวยาวนะคะ ได้เกือบ 2 เมตร และหนักถึง 80 ถึง 100 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ แต่นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ที่ซาลาแมนเดอร์ยักษ์ที่อาศัยอยู่คู่โลกใบนี้มานานกว่า 300 ล้านปี ปัจจุบันพวกมันนะคะจะเป็นสัตว์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อยู่ในขั้นวิกฤต เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ถูกทำลาย แถมยังถูกจับไปทำเป็นอาหาร เพราะมีความเชื่อว่ากินพวกมันแล้วจะอ่อนเยาว์นั่นนะคะ จึงทำให้ซาลาแมนเดอร์ยักษ์เหล่านี้กำลังสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นั่นเองนะคะ สิงโตยักษ์ สำหรับสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าป่าที่มีรูปร่างทรงพลังอย่างสิงโตนั้น โดยทั่วไปแล้วนะคะ สิงโตตัวผู้จะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 250 กิโลกรัม ในขณะที่ตัวเมียนะคะ จะมีน้ำหนักประมาณ 180 กิโลกรัม แต่ก่อนหน้านี้ได้มีสิงโตที่ได้ชื่อว่าเป็นสิงโตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แต่ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว อย่างสิงโตบาบารีอยู่ด้วยนะคะ ดูจากในคลิปนี้สิคะ นี่คือสายเลือดของบาบารีที่แม้จะไม่ใช่บาบารี 100% แต่พวกมันนะคะก็ดูสง่างามแล้วก็น่าเกรงขาม ที่มาพร้อมรูปร่างที่ใหญ่โตอย่างเหลือเชื่อมากเลยนะคะ ซึ่งสำหรับเจ้าป่านะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตอย่างบาบารีนั้น มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 200 ถึง 300 กิโลกรัมเลยทีเดียว แต่ทว่าในปัจจุบันนะคะ ได้มีลูกผสมระหว่างเสือกับสิงโตที่เรียกว่าไลเกอร์ โดยเกิดจากสิงโตตัวผู้ผสมพันธุ์กับเสือโคร่งตัวเมีย นั่นจึงทำให้ไลเกอร์นั้น ตัวผู้อาจจะมีแผงคอคล้ายกับสิงโต แต่สั้นกว่า แล้วก็มีลายเสือโคร่งนะคะที่จางมากๆ อีกทั้งยังมีขนาดที่ใหญ่กว่าเสือแล้วก็สิงโตทั่วไป เพราะเสือโคร่งตัวเมียนั้นจะไม่มียีนยับยั้งการเจริญเติบโต ทำให้ไลเกอร์มีร่างกายใหญ่กว่าสัตว์สายพันธุ์อื่น ในตระกูลแมวใหญ่ โดยตัวที่ใหญ่ที่สุดนั้นชื่อว่าเฮอร์คิวลิส ซึ่งมีน้ำหนักนะคะถึง 408 กิโลกรัมเลยทีเดียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าบางอย่างนะคะก็อย่าเพิ่งตัดสินใจจากภาพที่เห็น แม้แต่คลิปเอง ปัจจุบันก็ยังมีการตัดต่อกันเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสัตว์ที่ว่ายักษ์ใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีอยู่จริงนะคะไว้ยังไงแอดจะหามาให้รับชมเพิ่มเติมกันอีกนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ